ผม search ดูในเว็บนะฮะ search เว็บทั่วไป search ใน Google นี่แหละ แล้วก็ขึ้นถามเรื่องแบตไฮบริดของอ่า Camry ก็มีขึ้น BLU-VOLTZ มา ก็เลยเลยโทรมาสอบถามดู เปรียบเทียบกับของศูนย์ ก็ก่อนเป็นแบตมันก็จะอื้อนะครับ การอัตราตอนเร่งเสียงมันก็จะดัง อาการหลักๆเลยนั่นนะก็คือการเหยียบเร่งมันจะไม่ค่อยขึ้น แล้วก็เสียงมันก็จะดังเสียงเครื่องจะดัง เปรียบเทียบกับของศูนย์นะฮะคือของศูนย์เนี่ยรับประกัน หนึ่งปี แต่ว่าของ BLU-VOLTZ เนี่ยรับประกันสามปีหรือหกหมื่นกิโลเนี่ยยังไงก็ถึงความคุ้มค่า อืม นะเพราะว่าแบตก็ราคาไม่ที่ถูกด้วย อ่าดีขึ้นเลยเออดีขึ้นเรื่อง การเร่ง การเร่งเนี่ยถือว่า smooth แล้วก็เสียงดังเนี่ยหายไป เสียงดังเสียงตื้อเสียงอื้ออะไรประมาณนี้นะดูการเบรกก็โอเค คือก็น่าจะน่าจะน่าจะโอเค แต่ว่าคือเร่งชัดๆเนี่ยก็คืออัตราการเร่งมันก็จะเหยียบแล้วก็ขึ้นเลย ดีครับ ก็ให้คำแนะนำที่ดีสำหรับคนเจ้าของที่ผมโทรไปหานะปรึกษา ก็ให้คำแนะนำที่ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็เราก็เห็นจากพวก อ่าพวกคอมเมนต์พวกอะไรพวกเนี้ยเราหาข้อมูลมาประมาณนึงก็ก็ดูแล้วมันก็น่าเชื่อถือแล้วก็ดูโอเค ก็ลองดูครับ BLU-VOLTZ ก็อาจจะเป็นทางเลือกของคนที่มีปัญหาเรื่องแบตนะครับอืมถ้าเทียบกับศูนย์แล้วดูทั้งเรื่องรับประกันดูเรื่องเรื่องอะไรก็ลองดู